ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love Spoil ช่องของคนรักหนัง วันนี้นะครับผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อว่า The Last Warrior ภาค 2 สำหรับเพื่อนๆที่อยากดูภาค 1 นะครับ ก็จิ้มที่มุมบนขวาจอได้เลยนะครับสำหรับภาคนี้ก็จะเป็นภาคต่อจากภาคที่ 1 นะครับ หลังจากที่อีวานหลุดมิติมายังเมืองแห่งเวทมนต์เบโลโกเลีย เขาก็ได้จัดการกับแม่มดวาวาล่าและคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดก็คือกษัตริย์โดโรบินยา ซึ่งเป็นน้องชายของกษัตริย์อิสยามูโรเลส ส่วนอีวานก็คือบุตรของกษัตริย์อิสยามูโรเลส เมื่อทุกอย่างสงบและจบลง อีวานกลายเป็นผู้ครอบครองดาบวิเศษคาเดเนส เขาตัดสินใจไม่กลับโลกมนุษย์ และขออยู่ต่อที่เมืองเบโลโกเลีย เพราะเขาหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าลิซ่า แล้วอีวานก็ได้กลายมาเป็นโอรสของกษัตริย์อิสยามูโรเลสแห่งเมืองเบโลโกเลีย เพื่อปกป้องเมืองเบโลโกเลียต่อไป เริ่มเรื่องมาก็เจอกับนักรบกลุ่มหนึ่งที่กำลังลาดตระเวนอยู่ในป่า และอีวานนั้นก็ออกมาลาดตระเวนด้วย เขามักจะถูกนักรบคนอื่นๆมองว่าเขาคือตัวถ่วงและไม่เหมาะที่จะเป็นนักรบ นักรบคนนี้ชื่อว่าฟินิส เขาคือผู้นำของเหล่านักรบที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขาม ในขณะที่ลาดตระเวนก็มีชาวบ้านคนหนึ่งวิ่งเข้ามาแล้วบอกว่าเขาเจอปีศาจและมันก็ได้กินสัตว์เลี้ยงของเขาไปจนหมด เหล่านักรบจึงรีบไปจัดการ แต่ปีศาจที่ว่าก็คือขนมปังพูดได้ที่ชื่อว่าโคโลบก ซึ่งมันก็ได้เล่นงานเหล่านักรบจนเสียทรง แต่สุดท้ายโคโลบกก็ถูกฟินิกซ์จับใส่กระสอบจนได้ ตัดภาพมาที่หมู่บ้านเบโลโกเลีย เมื่อนานมาแล้ว เด็กน้อยคนหนึ่งเธอได้หิวโหยอย่างหนัก เธอชื่อว่าวาวาล่า และเธอก็ไม่มีเงินที่จะซื้ออะไรกินเลย เธอจึงได้แอบขโมยแอปเปิลของผู้หญิงคนหนึ่งไปที่ชื่อว่าการยา ในขณะที่เธอมาหาที่แอบกิน เธอก็ได้เจอกับดอกไม้ดอกหนึ่งที่เปล่งประกายแสงสว่างไสวสวยงามออกมา เธอพยายามเอื้อมมือจะไปสัมผัส แต่หนามของดอกไม้ก็ได้ทิ่มนิ้วของเธอจนเลือดออก วานยาที่ตามมาก็เข้ามาเห็น และได้เข้ามาดูวาวาล่า แต่การยาก็ถูกหนามของดอกไม้ทิ่มมือจนเลือดออกเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นการยาก็ได้พาวาวาล่ากลับมาที่บ้านของเธอ ส่วนดอกไม้ก็ได้หลบลงสู่พื้นดินไป ตัดภาพมาที่หมู่บ้านเบโลโกเลียในปัจจุบัน อีวานมีเครื่องใช้ไฟฟ้า ลำโพงเครื่องเสียง พร้อมกับเครื่องปั่นไฟ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือกาแฟคาปูชิโน่ ซึ่งทั้งหมดนี้อีวานเอามาจากโลกมนุษย์ โดยการใช้ดาบวิเศษเปิดประตูมิติ แล้วข้ามไปยังโลกมนุษย์ ก่อนจะซื้อสิ่งของที่ต้องการ แล้วเอาสิ่งของจากโลกมนุษย์ข้ามกลับมายังหมู่บ้านเบโลโกเลีย ตัดภาพมาที่วาวาล่าในอดีต หลังจากที่เธอถูกหนามดอกไม้ทิ่มนิ้ว เธอก็มีอาการป่วย การยาที่ดูแลเธออยู่ จึงพาเธอไปหาแม่มดบายากา แล้วแม่มดบายากาก็สัมผัสได้ว่าร่างของเด็กคนนี้ถูกความมืดเข้าครอบงำ แม่มดบายากาจึงแนะนำให้ฆ่าเด็กคนนี้ซะ แต่การยาก็ไม่เห็นด้วย จึงพาเธอกลับมาที่บ้าน ในเวลาต่อมา การยาก็เริ่มมีอาการป่วยเช่นกัน หลังจากนั้นก็เริ่มมีเสียงเรียกเธอ เมื่อพวกเธอเดินตามเสียงไป พวกเธอก็ได้เจอกับปีศาจรากไม้ที่ชื่อว่าโลโกเลม และปีศาจโลโกเลมก็ได้จับตัวพวกเธอเอาไว้ ตัดภาพมาที่อีวานในปัจจุบัน หลังจากที่เขากลับมาจากโลกมนุษย์ เขาก็ได้เอาของมาขายด้วยเช่นกัน อย่างเช่นกระดาษทิชชู่ ดินสอไม้ มาขายให้กับชาวบ้าน ในเวลาต่อมา พ่อของอีวานก็ได้เดินเข้ามาหา แล้วถามว่า เจ้าจะลงการแข่งขันของเหล่านักรบไหม อีวานก็ตอบว่าเขาจะแข่งยังไง เขาไม่มีพลังอะไรเลย ทำลายก้อนหินด้วยมือเปล่ายังไม่ได้เลย แล้วเขาจะเอาอะไรไปสู้กับคนอื่น พ่อจึงตอบว่า เมื่อถึงเวลาพระแม่ธรณีจะมอบพลังให้แก่เจ้า ซึ่งอีวานในตอนนี้เขาไม่มีพลังวิเศษอะไรเลย เขาเหมือนชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เพียงแค่เขาเป็นลูกของกษัตริย์เท่านั้น แต่เขาชอบแอบใช้ดาบวิเศษคาเดเนส เปิดประตูมิติไปยังโลกมนุษย์ ส่วนอีวานและลิซ่าในตอนนี้ก็ตกลงเป็นแฟนและหมั้นกันไปที่เรียบร้อย แต่นักรบฟินิกซ์ก็แอบชอบลิซ่าอยู่เช่นกัน ฟินิกซ์จึงพยายามจีบลิซ่าเมื่อมีโอกาส ซึ่งฟินิกซ์ก็รู้ว่าเธอคือแฟนของอีวาน ส่วนอีวานก็รู้ว่าฟินิกซ์พยายามจะจีบลิซ่า ฟินิกซ์จึงเปรียบเสมือนเสี้ยนหนามที่กำลังทิ่มแทงหัวใจของเขา ในเวลาต่อมาการแข่งขันของเหล่านักรบในหมู่บ้านเบโลกูเลียก็ถูกจัดขึ้น เพื่อพิสูจน์ความสามารถและความแข็งแกร่ง นักรบแต่ละคนก็ได้เข้าการแข่งขันจนมาถึงคิวของฟินิกซ์ซึ่งสำหรับฟินิกซ์มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก และผ่านไปในแต่ละด่านอย่างง่ายดาย หลังจากนั้นฟินิกซ์จึงได้ท้าอีวานให้ลงมาแข่งขัน ซึ่งอีวานก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ อีวานจึงขอตัว 5 นาทีเพื่อเตรียมตัวก่อนลงแข่งขัน แล้วอีวานก็แอบไปใช้ดาบวิเศษ ในการเปิดประตูมิติเพื่อจะไปเอาอุปกรณ์มาช่วยในการแข่งขัน แต่ปรากฏว่าดาบวิเศษคาเดเนสไม่สามารถเปิดประตูมิติได้ อีวานก็พยายามอยู่หลายครั้งแต่ก็ไร้ผล ในจังหวะนั้นพ่อมดสเวโตซ่าก็เข้ามา แล้วก็เห็นว่าดาบวิเศษคาเดเนสมันแห้ง และสัมผัสได้ว่าดาบวิเศษคาเดเนสได้หมดพลังไปแล้ว เมื่อไม่มีทางเลือก อีวานจึงต้องออกไปแข่งขันแบบไม่มีตัวช่วย ซึ่งอีวานก็ผ่านไปได้อย่างทุลักทุเลครับ ในเวลาต่อมา การยาและวาวาล่าก็เข้ามาที่หมู่บ้านเบโลโกเลีย ซึ่งในตอนนี้พวกเธอได้กลายเป็นแม่มดไปแล้ว โดยที่ได้รับพลังความมืดจากปีศาจโลโกเลฟ ทั้งสองจึงกลายเป็นลูกสมุนของโลโกเลฟมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนสาเหตุที่แม่มดการยามาที่นี่ ก็เพื่อจะมาเอาดาบวิเศษคาเดเนส ไปปลดปล่อยปีศาจโลโกเลฟ แล้วศึกแย่งชิงดาบวิเศษคาเดเนสก็เริ่มต้นขึ้น โดยที่ปีศาจรากไม้โลโกเลฟเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ แต่ในเวลาต่อมาพ่อของอีวานก็ได้รู้ว่าดาบวิเศษคาเดเนสตอนนี้ไม่มีพลังหลงเหลืออยู่แล้ว พ่อจึงได้มอบดาบวิเศษคาเดเนสให้กับอีวานดูแลและปกป้องมันต่อไป หลังจากนั้นอีวานและกลุ่มเพื่อนก็ได้หนีออกจากหมู่บ้านไป โดยมีลิซ่า นักรบฟินิช แม่มดเบยาก้า และโคโลบกก็มาด้วย หลังจากที่หนีออกมาพ้น อีวานจึงได้ถามเบยาก้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น รากไม้ที่มีชีวิตพวกนั้นมันมาจากไหน เบยาก้าจึงเล่าให้ฟังว่า ในอดีตเมื่อนานมาแล้ว มีพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งอยู่ที่เบโลโกเลีย ชื่อว่าพ่อมดเบโลกอ พร้อมกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคูมิลิคอสเซ ทุกสิ่งที่พ่อมดเบโลกอสัมผัสก็จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ตระหนักได้ว่าเขาอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน เขาจึงตัดสินใจที่จะเป็นอมตะ เพื่อมอบชีวิตให้กับสิ่งที่สัมผัสต่อไป จึงได้สร้างดาบวิเศษคาเนเนสขึ้น เพื่อใช้พลังจากดาบทำให้เขาเป็นอมตะ แต่คอสเซเกิดความโลภและได้มอบหัวใจให้กับความมืด เพื่อแลกกับพลังและอำนาจ ในขณะที่พ่อมดเบโลกอสร้างดาบวิเศษคาเดเนสเสร็จ และกำลังจะขอพลังจากดาบวิเศษ เพื่อให้ตัวเองเป็นอมตะ คอสเซจึงได้ใช้หินขนาดใหญ่ ทับร่างของพ่อมดจนพ่อมดเสียชีวิต หลังจากนั้นคอสเซก็ได้เอาพลังความเป็นอมตะมาเป็นของตัวเอง ส่วนพ่อมดเบโลกอก็ถูกฝังอยู่ใต้ดินตลอดกาล วันเวลาก็ผ่านไปเป็นพันปี พ่อมดเบโลกอก็ดูดซับความมืดจากดินและรากไม้ แล้วงอกขึ้นมาจากพื้นดินอีกครั้ง ตัดภาพมาที่กลุ่มของอีวาน เบยาก้าได้พาทุกคนมาที่เกาะเล็กๆเกาะหนึ่ง ส่วนอีวานนั้นก็ไม่สบายใจ เพราะเส้นหัวใจอย่างฟินิกซ์ก็ตามมาด้วย และกลัวว่าลิซ่าจะปันใจให้กับฟินิกซ์ ในเวลาต่อมาเบยาก้าได้บอกให้ฟินิกซ์กับอีวานมายกโซ่เหล็กยักษ์ ซึ่งสำหรับฟินิกซ์ยกขึ้นได้อย่างสบายๆ แต่สำหรับอีวานโซ่ไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย เบยาก้าจึงมายกเอง แต่เธอก็ได้แอบกินบางอย่างเข้าไปทำให้เธอมีพละกำลังมากขึ้น จนสามารถยกโซ่ยักษ์ขึ้นได้ เมื่อโซ่ถูกดึงเกาะที่พวกเขายืนอยู่ก็ลอยขึ้น ซึ่งมันก็คือวาฬยักษ์ของบายาก้าที่หลับไหลอยู่ ส่วนสถานที่ที่พวกเขาจะไปกัน ก็คืออาณาจักรแห่งความตาย เพื่อไปตามหาคอสเซ ให้มาช่วยในการจัดการกับปีศาจรากไม้โลโกเลฟ ส่วนอีวานก็ได้มาถามบายาก้าว่า เธอได้กินอะไรเข้าไป ถึงได้มีพละกำลังขนาดนั้น บายาก้าก็บอกว่า เธอกินเบอร์รี่วิเศษที่จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไป มีพละกำลังมากขึ้น ซึ่งในเวลาต่อมา อีวานก็ไปขโมยเบอร์รี่วิเศษมาจากบายาก้า ตัดภาพมาที่ปีศาจรากไม้โลโกเลฟ เขาโกรธมากที่ไม่สามารถแย่งชิงดาบวิเศษคาเนเนสมาได้ เขาจึงบอกให้การยาตามไปชิงมาให้ได้ ส่วนกลุ่มของอีวานก็ได้เดินทางมาไกลพอสมควร แต่จู่ๆวานก็เกิดมีปัญหา ทุกคนจึงกระโดดลงที่ภูเขาหิมะแห่งหนึ่ง แต่อีวานก็ได้ลองกินเบอร์รี่วิเศษดู แล้วก็ลองดึงโซ่ยักษ์ก็ปรากฏว่าเขาดึงโซ่ยักษ์ขึ้นอย่างง่ายดาย ซึ่งมันก็ทำให้อีวานดีใจเป็นอย่างมาก และมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นนักรบเต็มตัวแล้ว และในเวลาต่อมา พวกเขาก็เดินทางมาถึงอาณาจักรแห่งความตาย แต่พวกเขาก็ไม่เจอทางเข้า จู่ๆผู้คุมประตูก็ตื่นขึ้นและบอกว่า คนที่จะเข้าไปได้จะต้องตายซะก่อนถึงจะเข้าไปได้ แต่ผู้คุมก็ให้โอกาสว่าจะถาม3คำถาม ถ้าอีวานตอบได้ ผู้คุมจะอนุญาตให้เข้าอาณาจักรแห่งความตายได้ แต่ถ้าตอบผิด ผู้คุมจะฆ่าทุกคน อีวานก็ได้ถามผู้คุมกลับว่าให้เวลาเท่าไหร่ ตอบแบบไหนถึงจะคิดว่าตอบถูก แล้ว3คำถามนี้ใครตอบได้บ้าง อีวานก็ถามวนไปวนมาจนผู้คุมสับสน จนในที่สุดก็ยอมให้คริสตัลแห่งความตายแก่อีวาน เพื่อที่จะไปยังอาณาจักรแห่งความตาย แต่ต้องออกมาก่อนที่คริสตัลจะหยุดส่องแสง ถ้าไม่อย่างนั้นจะต้องติดอยู่ที่อาณาจักรแห่งความตายตลอดไป เมื่ออีวานเข้าไปยังอาณาจักรแห่งความตาย เพื่อจะไปตามหาคอสเซ แต่ปรากฏว่าอีวานได้เห็นพ่อของเขายืนอยู่ ซึ่งมันก็หมายความว่าพ่อของเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว อีวานจึงบอกพ่อว่าให้มากับเขา แล้วพ่อจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่พ่อก็ปฏิเสธ แล้วบอกกับอีวานว่าให้พาคอสเซไปแทน เพื่อที่จะได้ช่วยหมู่บ้านเบโลโกเลียต่อไป ซึ่งตอนแรกอีวานก็จะพาพ่อออกไปให้ได้ แต่พ่อก็ได้ผลักคอสเซให้ขึ้นเรือออกไปจากอาณาจักรแห่งความตายกับอีธานแทน เมื่ออีวานกับคอสเซออกมาจากอาณาจักรแห่งความตายได้แล้ว อีวานก็เสียใจมากที่พ่อของเขาไม่ยอมออกมา แต่กลับให้คอสเซออกมาแทน และคอสเซก็จำอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งชื่อของตัวเองทำให้บายากาต้องคอยกระตุ้นความทรงจำอยู่เรื่อยๆให้กับคอสเซด้วยการทุบกะโหลก หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินเท้ากลับมายังหมู่บ้านเบโลโกเลีย ในระหว่างการเดินทางคอสเซก็จำได้ว่าเขาได้โยนหินลูกใหญ่ลูกหนึ่งใส่พ่อมดเบโลกอใต้หอคอย ซึ่งเขาอาจจะยังไม่ตาย และการที่จะทำลายหินก้อนนั้น ก็อาจจะเป็นการจัดการพ่อมดเบโลกอหรือปีศาจร่างไม้โลโกเลฟได้ แต่จะต้องใช้ดาบวิเศษคาร์ดิเนสเท่านั้นในการทำลาย แต่ในตอนนี้นอกจากอีวานก็ไม่มีใครรู้เลยว่า ดาบวิเศษคาร์ดิเนสในตอนนี้ไม่มีพลังหลงเหลืออยู่แล้ว หลังจากนั้นอีวานได้ลองแอบเอาดาบวิเศษไปลองฟันต้นไม้ดู ซึ่งก็ปรากฏว่าดาบวิเศษเล่มนี้ไม่ต่างอะไรจากดาบธรรมดาธรรมดาเล่มหนึ่งเท่านั้น อีวานก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้ดาบวิเศษกลับมามีพลังอีกครั้ง จึงได้ปักดาบลงที่พื้นธรณี แล้วจู่ๆธรณีก็ได้มอบพลังให้กับดาบวิเศษอีกครั้ง อีวานจึงได้ลองใช้ดาบวิเศษเปิดประตูมิติไปยังโลกมนุษย์ และมันก็ได้ผล อีวานกลับมาพร้อมกับกาแฟคาปูชิโน่แก่ทุกคน แต่อีวานก็ยังคงกินเบอร์รี่วิเศษเพื่อให้ตัวเองมีพละกำลัง และได้ซ่อนดาบวิเศษคาเดเนสไว้ใต้หินขนาดใหญ่ ก่อนที่ทุกคนจะหลับพักผ่อน แต่หลังจากนั้นไม่นาน ฟินิชก็ถูกธนูยิงใส่จากลูกน้องของปีศาจโลโกเลฟที่ตามมาเพื่อจะมาแย่งดาบวิเศษ ทุกคนก็สะดุ้งตื่น แล้วต่อสู้เพื่อปกป้องดาบวิเศษ แต่เมื่ออีวานจะไปเอาดาบวิเศษที่ซ่อนไว้ใต้ก้อนหินก็ปรากฏว่าอีวานยกหินไม่ขึ้น เพราะพละกำลังหมดแล้ว เมื่ออีวานล้วงถุงเบอร์รี่วิเศษออกมาก็ปรากฏว่าเบอร์รี่วิเศษหมดไปแล้ว ในขณะที่ทุกคนกำลังช่วยกันต่อสู้ลิซ่าก็คิดแล้วว่าสู้ไม่ไหวแน่นอน พวกเขาจึงพากันหนีไปตั้งหลักซะก่อน เมื่อหนีมาพ้น อีวานก็ถูกทุกคนมองว่าเขาคือคนที่ทำให้ทุกอย่างเลวร้าย และอีวานไม่เหมาะที่จะเป็นนักรบ ส่วนฟินิชในตอนนี้เขากำลังแย่ สิ่งเดียวที่จะช่วยได้คือน้ำช่วยชีวิตที่อยู่ในหมู่บ้านเบโลโกเลีย อีวานในตอนนี้เขาจึงกลายเป็นส่วนเกินในกลุ่ม ส่วนวาวาล่าหลังจากที่เจอดาบวิเศษ ก็กลับมาที่หมู่บ้านเบโลโกเลียพร้อมกับดาบวิเศษ ส่วนกลุ่มของอีวานขณะเดินทางผ่านช่องเขา จู่ๆหินก็หล่นลงมาทับกั้นทางอีวานกับกลุ่มเพื่อนทำให้อีวานติดอยู่กับโคโลบก ส่วนคนอื่นๆก็ออกเดินทางต่อไปเพื่อรีบช่วยชีวิตของฟินิกซ์อีวานกับโคโลบกจึงได้กลับมาที่ซ่อนดาบวิเศษก็เห็นว่าดาบวิเศษถูกชิงไปแล้ว ตัดภาพมาที่การยา เธอก็เห็นแล้วว่าวาวาล่ากำลังจะหักหลังเธอ เพราะเธอได้เอาดาบวิเศษไปที่อื่น การยาจึงได้ไปจัดการจนดาบวิเศษร่วงลงที่กลางป่า แล้วยักษ์เพศเมียตัวหนึ่งก็มาเจอกับดาบวิเศษเข้าพอดี ซึ่งเธอจำได้ว่าดาบวิเศษเล่มนี้คือดาบวิเศษของอีวาน ซึ่งเธอก็ไม่รอช้า เธอก็รีบเอาดาบวิเศษไปให้อีวานในทันที เพราะยักษ์ตนนี้ได้แอบชอบอีวาน หลังจากนั้นอีวานและโคโลบกก็ได้กลับมาที่หมู่บ้านเบโลโกเลีย พร้อมกับดาบวิเศษและยักษ์ แล้วพวกเขาก็ได้จัดการกับลูกน้องของปีศาจร่างไม้โลโกเลฟ ส่วนกลุ่มของลิซ่าก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านโลโกเลฟด้วยเช่นกัน และก็ได้ช่วยชีวิตของฟินิกซ์ไว้ทันเวลาพอดี หลังจากนั้นกลุ่มของอีวานและกลุ่มของลิซ่าก็มาเจอกันพอดี แล้วพวกเขาก็ได้ช่วยกันต่อสู้ ในเวลาต่อมาอีวานก็ได้ใช้ดาบวิเศษ ฟันไปที่หินที่คิดว่าเป็นหินสะกดปีศาจโลโกเลฟ แต่เมื่ออีวานฟันลงไปก็ปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น อีวานจึงพูดว่า หินก้อนนี้ไม่ใช่หินยักษ์วิเศษที่สะกดปีศาจโลโกเลฟ คอสเซจึงบอกว่าหินวิเศษยักษ์มันอยู่อีกทางหนึ่ง อีวานจึงวิ่งไปอีกทางหนึ่ง ก็เห็นหินยักษ์วิเศษตั้งอยู่ อีวานก็ไม่รอช้า รีบใช้ดาบวิเศษ ปักลงที่หินก้อนนั้นในทันที แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นว่า การที่ทำลายหินก้อนนั้น มันคือการปลดปล่อยปีศาจรากไม้โลโกเลฟ โลโกเลฟก็ได้พูดว่า เจ้ากล้าดียังไงที่เอาดาบที่ข้าสร้างขึ้นมาสู้กับข้า ข้าหล่อดาบนี้ขึ้นมา ข้าให้พลังกับมัน และข้าเป็นนายของมัน แล้วโลโกเลฟก็เห็นคอสเซ ลูกศิษย์ที่หักหลังเขา ถึงเวลาจะผ่านไปเป็นพันปี แต่เขาก็ไม่เคยลืม คอสเซก็ได้พูดว่า ยกโทษให้ข้าด้วยเบโลกอร์ ตอนนั้นข้ายังเด็ก ปีศาจรากไม้โลโกเลฟก็บอกว่า ตอนนี้มันไม่มีแล้วเบโลกอร์ ผู้คนลืมความเมตตาที่ข้าเคยมีต่อพวกเขา ตอนนี้จึงเหลือเพียงแค่โลโกเลฟ หลังจากนั้นคอสเซก็ถูกโลโกเลฟฝังลงดิน ตามด้วยคนอื่นก็ถูกฝังลงดินเช่นกัน ในขณะที่อีวานกำลังแย่ และกำลังจะถูกโลโกเลฟฆ่าในเสี้ยววิ จิตของอีวานก็ได้มาพูดคุยกับพ่อ ซึ่งอีวานก็คิดว่าตัวเองคงตายแล้ว พ่อก็ได้ตอบว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าเจ้าตายหรือไม่ สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่ควรค่าแก่การมีชีวิตเพื่ออะไร เพื่อลิซ่า เพื่อเพื่อนๆ เพื่อเบโลโกเลีย เพื่อความทรงจำถึงพ่อ แล้วอีวานก็ได้รับพลังจากธรณีทำให้อีวานมีพละกำลังเหมือนนักรบ โดยที่ไม่ต้องกินเชอร์รี่วิเศษเลย อีวานได้จับปีศาจรากไม้โลโกเลฟหักเป็นท่อนๆได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นอีวานก็ร่วมมือกับฟินิชช่วยกันต่อสู้กับปีศาจรากไม้โลโกเลฟ แต่ก็ทำอะไรปีศาจรากไม้โลโกเลฟได้ไม่มาก เพราะมันอยู่ในพื้นดินจึงได้เปรียบ เพราะมันสามารถดูดพลังจากพื้นดินได้ตลอด แต่อีวานก็คิดแผนบางอย่างได้ หลังจากนั้น อีวานก็ได้ใช้ดาบวิเศษเปิดประตูมิติล้อมรอบโลโกเลฟทำให้โลโกเลฟข้ามประตูมิติมายังโลกมนุษย์ บริเวณลานจอดรถที่เป็นพื้นปูน แต่โลโกเลฟไม่รู้ว่ามันคืออะไร จึงพยายามทุบพื้นเพื่อจะหาดิน เพราะโลโกเลฟกำลังขาดพลังจากพื้นดิน แต่เมื่อโลโกเลฟทุบลงไปก็ยังคงเจอแต่พื้นปูนเหมือนเดิม อีวานจึงพูดว่าต่อให้ทุบลงไปอีก5ชั้น มันก็ยังเป็นพื้นปูน เพราะที่นี่คือลานจอดรถใต้ดิน แต่โลโกเลฟก็ยังคงทุบต่อไป จนในที่สุดพลังของเขาก็หมดลง แล้วสลายกลายเป็นขี้เถ้า ส่วนที่หมู่บ้านเบโลโกเลีย ทุกคนก็ปลอดภัย แต่พวกเขาคิดว่าอีวานสละชีวิตตัวเองเพื่อจัดการกับโลโกเลฟ แต่แล้วอีวานก็ข้ามประตูมิติกลับมายังหมู่บ้าน ซึ่งทุกคนก็ดีใจมากที่อีวานยังมีชีวิตอยู่ หลังจากนั้นแม่มดการยาก็ได้เข้ามาหาอีวาน และเหมือนว่าเธอกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับเขา แต่แม่มดการยาก็ถูกพ่อมดสเวโตซาปล่อยพลังใส่ทำให้เธอต้องเผ่นหนีไป ในเวลาต่อมาอีวานก็ได้ยกเหล็กโชว์ลิซ่าและบอกว่าตอนนี้เขาเป็นนักรบเต็มตัวแล้วจะแต่งงานกับผมไหม ซึ่งลิซ่าก็ตอบตกลงในทันที หลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลง หมู่บ้านเบโลโกเลียก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ในวันต่อมาขณะที่อีวานและเหล่าทหารกำลังออกลาดตระเวน พวกเขาก็ได้เจอกับไข่อะไรบางอย่าง เมื่อไข่ฟักตัวออกมาก็ปรากฏว่ามันคือไก่ แต่มีตัวเป็นบ้าน หรือเรียกง่ายๆว่าไก่บ้าน แล้วหนังก็จบครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูภาค 3 ต่อนะครับ ก็กดที่มุมบนขวาจอได้เลยนะครับ และเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ ผมจะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ